เฮ้ยมึงช่วงนี้อ่ะไม่มีตังค์ซื้อยาเลยว่ะทำไงดีวะ
เออตังค์หมดแล้วว่าจะหาตังค์จากไหนวะเนี่ย
เออกูก็ไม่มีเหมือนกัน
นั่นดิ
เอาไงดีวะ
เอาตังค์ที่ไหนดีวะ
ฮัลโหลแก ช่วงเนี้ยร้านทองฉันอะไม่ค่อยมีคนเลย เมื่อวานฉันก็จัดชาแนลไปหนึ่งใบอะโอ้ยไม่มีตังค์มาเติมร้านเลยแก อืม
ช่วงนี้กูว่าไม่มีตังค์เลยว่ะ
นั่นดิกูก็ไม่มีเหมือนกันวะเอาไงดี
เออดิกูว่ากูรู้แล้ว
จัดเลยไหมล่ะ
เอาเลยปะล่ะเอาเลย
จ้าแค่นี้แหละ
เงินคือเงินที่นอก everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่สี
แม่ครับวันนี้ขายทองเป็นไงบ้างครับดีไหมครับ
ไม่ดีเลยลูก ไม่มีคนมาเลย
งั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า เฮ้ยวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยทำไมมันเงียบเงียบขนาดนี้เนี่ย ไม่มีใครซื้อทองฉันเลย ว้ายลูกค้ามาแล้ว เลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเด็กๆป้ามีทองขายถูกๆในย่านนี้เลยนะน้อง
เจ๊ขอดูสองบาทหน่อยดิ
นี่จ้าสองบาทสองเส้นนี้เลย
ขอดูเส้นนี้ใกล้ๆหน่อยดิเจ๊
อันนี้ห้าบาทเลยนะน้อง น้องมีตังค์เหรอ
เส้นนี้
ค่อยๆโดนน้องเดี๋ยวตีเลย
บาทเท่าไหร่เจ๊
ทองน้ำดีมากเลยนะเนี่ย
บาทละสองแสน
เฮ้ยเจ๊ทำไมแพงจังอ่ะป้าบอกแค่สองหมื่นเองเนี่ย
เฮ้ยแถวนี้เขาขายแบบนี้กันน้อง ไม่มีเงินก็ไม่ต้องพูด
ลดหน่อยไม่ได้เหรอเจ๊
น้องถือเบาๆนะ ลดไม่ได้น้องช่วงนี้พี่แบบ
สักห้าหมื่นได้ไหมเจ๊
อย่ามาโกงราคากันนะ เอาไม่เอาไม่เอากลับไป
เอาเอาเอา
เอาเอาสามเส้นเนี่ยเจ๊เอาสามเส้นนะอ่ะ
เอาสามเส้นนี้เลย
ให้จริงนะ
เก็บใส่กล่องให้ดีเลยนะเจ๊
จ้า เอาตังค์มาก่อนสิฉันไม่เชื่อพวกแกหรอก
ใส่ก่อนใส่ก่อน
มีของแถมปะเจ๊
ไม่มีหรอก
เอาไม่มีถุงสัมมนาคุณเงี้ยเหรอแบบแถมกับทอง
ไม่มีหรอกน้อง เอาที่ไหนมา
เร็วๆดิเจ๊โอ้
เออผมรีบเนี่ย
โหผมมีตังค์นะ
เออเอาใจเย็นๆสิไม่มีตังค์เอาตังค์มาก่อน
เดี๋ยวเจ๊เอาให้เสร็จกันเถอะเออ
ตังค์อยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
โอ้ยพรุ่งนี้นี่ อ่ะ เจไม่มีแล้วถือไปแล้วกันเอาตังค์มา ไม่งั้นเจไม่ให้
ส่งทองมานะอีเก
ถ้าไม่ส่งมึงตายแน่
เอาไปเลยเอาไปเลย
เร็วๆ
อย่าทำอะไรฉันนะ เฮ้ยตายแล้วตายแล้วฉันต้องแจ้งตำรวจ
แม่โทรมาด้วยเหรอ
ลูกมาช่วยแม่แล้วแม่โดนปล้น
ฮะอะไรนะครับแม่ร้านทองโดนปล้นโอเคครับเดี๋ยวผมรีบไปนะครับ วอหนึ่งหรือวอสองตอนนี้ร้านเจ๊สมหญิงโดนโดนปล้น รีบไปเดี๋ยวนี้
วสองทราบแล้วเปลี่ยนกำลังไป
ลูกมาสักทีเมื่อกี้มีโจรสามคนมาปล้นแม่ที่ร้านทอง
มันไปทางไหนแล้วเหรอครับ
ไปทางนู้นแล้วลูก
โอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบตามตามจับนะครับ
อย่าให้เสียชื่อตำรวจนะลูก
โอเคครับ
ทองฉัน
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ
เอ้ยมันอยู่นั้น
เร็วดิ
เฮ้ย จะรีบอย่างนี้ไงวะ
เฮ้ยประตูล็อกว่าทำไงดีวะ
ประตูล็อกทำไมตำรวจมาแล้วไงดีวะทำไงดีวะ เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้เราต้องหนีมันต้องหนีเฮ้ย
ดับรถเดี๋ยวนี้นะครับดับรถดับรถ
ครับจับผมข้อหาเลยครับคุณตำรวจมีหลักฐานเหรอ
ข้อหามาตราสามสี่ศูนย์ครับเป็นผู้กระทำความผิดนั้นกระทำความผิดปล้นทรัพย์ตั้งแต่สามคนขึ้นไปแล้วก็จับตั้งแต่ สิบปีถึงสิบห้าปีแล้วก็ปรับตั้งแต่สองแสนถึงสามแสนบาทครับ
เฮ้ยมีหลักฐานเหรอ
มีครับ
ไม่มีมีหลักฐานเหรอ
ผมไม่ได้ทำอ่ะ
มีหลักฐานเหรอครับ
มีครับขออนุญาตค้นตัวนะครับ นี่ครับ ครับไปเข้าคุกกัน
ผมไม่ได้ทำค่ะผมไม่ได้ทำอ่ะผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำอ่ะพี่ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำ
แม่ครับผมจับพวกมันได้หมดแล้วครับ
ลูกเก่งมากลูกเดี๋ยวแม่ยกร้านทองให้นะลูก
ครับผม
น้องเป็นสาวอีสานน้องพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสนปลื้ม
น้องเป็นสาวอีสานเอาพลัดถิ่นได้เห็นสุรินทร์ถิ่นนี้น้องแสนปลื้ม